สวัสดีครับ ผมนายภัคพล สังข์ทอง รหัส หกศูนย์ห้าหนึ่งสองศูนย์แปดห้า สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วิทยาเขตชุมพร เขตอุดมศักดิ์ จังหวัดชุมพรนะครับ วันนี้ผมมาทำ homework ที่หนึ่ง สอง ดี Sketch นะครับ แบบ สอง ดี Sketch นี่นะครับ ผมจะวาดรูป รูปนี้นะครับ เราเข้าไปที่ Part ครับ จากนั้นนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง Circle นะครับ ผมจะเลือกใช้ที่ Front Plane นะ Front Front Plane นะครับ ผมวาดไปหนึ่งวงกลมก่อนนะครับ วาดวงกลมก่อนนะครับ สามวงกลมนะครับ ยังไม่ต้องกำหนดขนาดนะครับ จากนั้นเลือก Center Line นะครับ วาดแบบนี้ไปก่อนนะครับ จากนั้นเลือก Circle นะครับ วาดวงกลมเป็นโครงร่างแบบไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องกำหนดขนาดนะครับ แบบเรามีทั้งแบบ มีทั้งทั้งหมดห้าวงนะครับ ครับ จากนั้นนะครับเราเริ่มกำหนดขนาดนะครับ เราใช้ Smart Direction นะครับกำหนดขนาด วงในสุดนะครับ ผมจะให้ขนาด สามสิบ ครับ วงต่อมานะครับ ให้ขนาด สี่สิบ ครับ วงต่อมานะครับ ให้ขนาด สี่สิบห้า ครับ จากนั้นกำหนดขนาดวงที่ล้อมรอบนะครับ วงนอกสุดครับ ให้ขนาดเท่ากับ สิบห้า ครับ วงในนะครับ ขนาด เจ็ดจุดห้า ครับ จากนั้นขนาดวงนอกนะครับ ให้เท่ากันนะครับ วิธีที่ไวนะครับ กดเลือกครับ Control ค้างครับ เลือกวงนอกทั้งหมดนะครับ กด Echo ครับ เสร็จแล้วนะครับ วงในทำเช่นเดียวกันครับ กด Control ค้างครับ กด Echo ครับ ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราบอกมุมกันนะครับ ใช้ Smart Direction นะครับกำหนดขนาดมุมนะครับ มุมนี้ให้ แปดสิบ นะครับ มุมนี้ หกสิบ นะครับ มุมนี้ มุมนี้ก็หกสิบเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ได้แล้วนะครับ เราจะใช้คำสั่ง circle นะครับ เป็น perimeter circle นะครับ ว่าไปเลยนะครับ ว่าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะกำหนดขนาดกันนะครับ ใช้ Smart Direction นะครับ ผมให้ขนาดวงเล็กนี่ครับ เท่ากับห้าครับ จากนั้นนะครับ นะครับ เลือกครับ กด Ctrl ค้างครับ กด Ctrl ค้างนะครับ กด Echo ครับ ครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราใช้คำสั่งทิมครับ ทิมออกนะครับ ทิมเส้นที่ไม่ต้องการออกนะครับ พิมพ์ไปเรื่อยๆครับ ถ้าพิมพ์ผิดก็กดย้อนกลับก่อนนะครับ ครับพิมพ์ ทั้งหมดเลยนะครับ
ตั้งอาเสร็จยัง
นี่ครับ
แล้ว
เมื่อทีมเสร็จแล้วนะครับ
ลืมกูเหรอ ลืมกูเหรอ
เราทีมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ตาม แบบของเรานะครับ นี่นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ